2 1 action เดินเลย โอเคสุดละ <laughs> สุดละโอเคมาไม่ต้องเลี้ยวมากหนัง
วันนี้ดอกไม้ <laughs> เดี๋ยวผมจะใส่
<laughs> โทษครับผมขอเพิ่มเติมนิดนึง
ผมเสียงปกติ
อ่ะโอเคเฮ้ยวันนี้ดอกไม้ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
โอเคโอเค
ครับ3 2 1 action
อุ้ยวันนี้ก็ดอกไม้ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย อุ้ย
โอเคครับ
ทานตะวัน
โอเค3 2 1 action
ได้
พอดีว่าผมจะ <laughs> หยุดขับก่อนครับใช้เสียง
เอาใช่เสีย
ใช้เสียงใจเย็นครับ ฮึบก่อนฮึบก่อนฮึบก่อน โอเคครับมา2 1 action
ขอบคุณ
ทำพี่พูดตลกเลย
ที่อุดหนุนนะคะ
อะไรนะทำไมขาพี่แปลกๆเลย เดี๋ยวเดินกินน้ำมันนี้ไหม แบบ โอเคเดี๋ยวเดินโอเคแป๊บนึงนะ ทำท่าแบบคุยกับพี่เลย แบบหวานๆเลยแบบน่ารักน่ารัก หน้าพี่อยู่นี่หน้าพี่อยู่นี่หน้าพี่อยู่นี่
ไหนมองอยู่มองอยู่
โอเคเอามาเอามาเอาอันนี้กล้องอยู่นี่พี่อ่ะ ครับนึงนะ โอเค3 2 1 action
ใช้ iPoint
ว้าว โอเคไปผ่านแล้วเล่นโทรศัพท์ไปก็ได้
เชลลิเชลลิ ดูดิควยโคตรใหญ่เลย
ไอ้ควย อ่ะโซมิน
ฮะ ทำไงอะ
หันไปทำท่าเหมือนไปคุยหันทำท่าเหมือนไปคุยกับอลิสอ่ะ เมื่อกี้มันแลกเปลี่ยนคุยกันแล้ว
เฮ้ยใช่ใช่ ดูดิควยโคตรใหญ่เลยนะชีวิต
จำบทได้ไหมครับ
อ่า
อุ้ย
วันนี้มีความสุขจังเลยนะคะพี่แครอทอะ
อุ้ยพี่ อุ้ยพี่แครอท วันนี้หนูมีความสุขจังเลยนะครับพี่แครอทแล้วก็ซบไหล่กันแล้วแครอทก็
เอาพี่แครอท
อ๋อ โอโอโอนะพี่เห็นหนูมีความสุขพี่ก็ดีใจ
ไอ้เหี้ยคำพูดติดปากไอ้เหี้ยเอามาเล่นแบบนี้ เออคำพูดติดปากมาเล่นแบบนี้เหรอได้ โอ้ย
โอเคครับ3 2 1 action
เอาใหม่อะลืมเปิดใหม่
เนียนเนียนเนียน เนียนเนียน เนียนพูดเลย บอกว่า อย่าแรดให้มากหน่อยยูมิ
แหม
แหม
อืม
ตามแหมอย่าแรดให้มากนะยูมิใช่ไหมครับพี่แครอทแล้วก็ส่ง mini heart ให้เลย
โอเคโอเคได้ได้
ส่งให้แครอทนะโอเคครับ3 2 1 action
ได้ แหมยูมิอย่าเล่นให้มากนะใช่ไหมคะพี่คาร์ลอต
โอเคครับมาสิไม่เห็นเหรอเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยจะไปไหนก็ไปไปสักพัก
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเนียนพูดก็พูดแบบประมาณว่าแบบใช่ใช่ใช่ไปไหนก็ไปเลยคนสวยเขาจะคุยกัน เนียนอันนี้เนียนพูดนะ
สวยไหมฮะเนี้ยเนี้ยสวยไหมฮะ ไอเดียไม่เคยพูดแบบนี้ ไม่ชินแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยโอเคพร้อมนะครับ
เรียบร้อย เสียงสองนั้นเนียนนะเสียงสองนั้นเนียน
เสียงสองนะ
ตาย
โอเคครับ3 2 1 action
เฮ้ยเธอเห็นไหมยาว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่น่ะไปเธอจะไปไหนก็ไปไป
ใช่ใช่ คนสวยเขากำลังนั่งคุยกันอยู่ไหมจะไปไหนก็ไปไป
2 1 action
อุ้ย ขอโทษค่ะ
อุ้ย เอาใหม่เมื่อกี้หนูแดมโดด
โอติดโอติดติด
กระเด้งกระเด้ง
โอติดติด
กระเด้งไปทีหนึงโอ้ค่อยๆนะค่อยๆนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่แครอท ประมาณนี้ อย่างนี้นะ
ผมต้องเปลี่ยนเสียงไหม
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เสียงสองเหรอ
โอ้ตายแล้ว เสียงซองเหรอ
เสียงสอง
เมื่อกี้
เฮ้ยตายแล้ว
ใช่แล้ว จะได้เมื่อกี้
เฮ้ยตายแล้ว
อะไรวะ
อยากให้ทุกคนมาฟัง อยากให้ทุกคนมาฟัง
ฟังอะไรวะไปไกลเลย
อยากให้ทุกคนมาฟัง
โอเคครับพร้อมนะ
เรียนพร้อมฟังแล้วค่ะ
เนื้อเรื่องประมาณว่า
ดิ
อุ้ย
อืม
พี่โคลอต ในที่สุดก็มาช่วยฉัน ในที่สุดก็มาช่วยฉันแล้วเหรอคะ
ไอ้เหี้ยว่าแกกูไม่ไหวตอนแรกไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย ตอนแรกไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
ไม่ต้องพูดตอนเนี้ย
เนี่ย
ในสัญญาไม่ได้เขียนไว้แบบนี้
เขาไม่ได้เขียนบทไว้แบบนี้
โอเค มามันเป็นหนังตลกอะเอายังไงอะอันนี้คือผมคิดสด
หนังเกย์
ผมไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรงั้นนะ นะครับ ไปอันนี้คือผมบีบไปประมาณนี้ ครับ3 2อ่ะถ่ายจริงแต่ลอง take ดูนะ3 2 1
ขวย
action
เฮ้ยพี่แครอทมาช่วยผมแล้วเหรอครับ
เขาใหม่เขาใหม่
ในที่สุดก็เห็นอ๋อโอเค
เขาใหม่เขาใหม่ เขาใหม่เขาใหม่3 2 1
ต้องมีประโยคหลังไหม
ไม่ไหวเลยอ่ะคุณทาโก้โอ้ย คุณแครอท
ไว้ผมหน่อยไว้ผมหน่อยไว้ผมหน่อยโอเคครับ3
พี่แครอทอย่าขำ
ตาย
ตาย
ไว้ไว้ปีเป้า
ในสัญญาจ้างที่จะจ้างผมมาแสดงไม่ได้เขียนไว้ที่ว่าผมจะต้องไว้ให้ฟังนะ
ไอ้เหี้ย คุณย่ากูจะเครียดกับกูยังไงวะ
มา
มา ผมก็เครียดอยู่ตอนเนี้ย
มันคือการแสดง
ผมก็เครียดตอนเนี้ย
มันคือการแสดงครับการแสดงโอเค อย่าขำดิ
มา
อย่าขำดิโอ้เสียงเข้าเสียงเข้าเมื่อ
เห็น
เอา
กี้ได้
มา
คุณปาร์คหลุดอ่ะคุณปาร์คหลุด
แล้ว เฮ้ยไปหลบตรงนู้นเลย
คุณปาร์คหลุด
โอเค
ปิดไมค์ขำนี่
มาปิดไม่คำปิดไม่คำปิดไม่คำ
ปิดไมค์ปิดไมค์ก็ปิดไมค์ขำไม่ได้จะขำอ่ะเมื่อกี้เกือบดีแล้วเสียงเข้า
ปิดไม่คำ
ปิดไมค์ขำนี่
ไม่คำไม่คำ
โอเคปิดไมค์นะ
ไอ้เหี้ย ใครอยู่นะเดี๋ยวกูบล็อกชั่วคราวเรียงตัวเลยเนี่ย
ปิดไม่คำ
ไอ้เหี้ยแม่
อ้าว
มาเพื่อความรวดเร็วเอาใหม่อะ
นั่ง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 แล้วปิดไมค์นั่งนั่งแล้วปิดไมค์ไว้นั่งปิดไมค์ไว้
ไปไกลดิ
พร้อมนะ โอเค โอเคครับ
ผมต้องพูดประโยคเดิมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับพูดประโยคเดิมเลย
โอเค
อะไร
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ อ๋อ
อะไร
ชอบโอเค มาเดี๋ยวเขาถ่ายกันเดี๋ยวไฟมันใหญ่เราเพื่อความรวดเร็วซูมินออกไปก่อน เดี๋ยวไฟมันใหญ่ไปทางนู้นไปทางนู้นติดเฟรมติดเฟรมกล้องมาถ่ายไปทางนี้กล้องมาทางนี้
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ยังอยู่ยังอยู่
ขวาขวามือขวาไปทางนี้ทางนี้
ไปทางนู้น
ไป
มีเละไปทางโน้นทางโน้นมีเละทางโน้น
มันเล่นไปทางนู้นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลย
ทางโน้นทางโน้นฝั่งโน้น กล้องอยู่นี่กล้องมันถ่ายไปทางนี้
โอเคพร้อมนะ นี่ครับ3 2 1
ไอ้เหี้ยขำเลยใคร
action ถ้ากูไม่พูดเหรอ
อ้าวไม่ใช่ว่าคุณต้องพูดก่อนเหรอ
เราลงใครเราลงใครเริ่มมา
เอางี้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 ตัด
ย้อนเลย reverse
เอางี้เดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวผมพูดแบบหมายความว่าไงอะแค่นั้นเลย อ่ะโอเคครับมา3เอ้ยไม่ตาย
ทางซ้าย
โอเคครับ3 2 1
ทางซ้ายจะตายแล้วทางซ้ายจะตายแล้ว
ใช้เสียงครับขอใช้เสียงก่อนอย่าเพิ่งขำครับ นี่ครับ3 2 1 action ไอ้มิเล่ไอ้ควาย
ไปบอกเลย เดี๋ยวนั่ง
แป๊บนึงโอเคครับ
รอกัน
โอ้ย
เดี๋ยวก็ได้แล้ว
ใช้เสียงครับโปรดใช้ในความเงียบสงบด้วยครับจะจบแล้วครับ
กูหล่อ
ได้ยินกูไหมครับ
โอเคโอเค ไม่ได้ยิน
เอาป้าตัวเบี้ยวป้าเอาป้าตัวเบี้ยว
มันเอ้ย ทำไม กัน
ตายตาย
เต้นหมอลำเลยคุณว่า
ป้า นู่นนู่นนู่น
ดึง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 
ก้นผิวมากเลยอะ ก้นผิวมากเลยดูก้นเขาสิ
ตาย
โอ้ย
ไม่ตายสิ
เอเอ เอ เหมือนเอามือตบตูดตัวเองอยู่ตอนนี้
อันนี้คือมันติดอย่างวะ อันนี้มันคือมันติดแล้วเนาะโอเคใส่เลย
เดี๋ยวน้องก็ต้องทำถ้าน้องใช้ quest อะ ถ้าน้องจะเปลี่ยนเป็น quest น้องก็ต้องทำ
จริง
2 1 action พี่เอง ต้นไม้บังป่าวะ ไอ้เหี้ยบังนี่ว่ะ
ไกลไกลเลยแหละไกลเลยว่าบังทุกอย่างเลยบังแบบบังเลยอะ อยู่ตรงนี้ไหม
อันนี้นะ โอเคครับ3 2 1 action
นี่คนที่พี่ชอบ
ขอโทษครับมันกล้องมันไม่โฟกัส
แม่ง
โอเคผมปิด auto focus ไปแล้วไอ้
แม่ผมชอบผู้หญิงนะแม่ แม่ผมชอบผู้หญิงนะแม่
นี่คือคนที่พี่ชอบ
อ่ะ โอเคครับมาใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะ พร้อมนะ3 2 1 action เป็นไงนะ
นี่คือคนที่พี่ชอบ
โอเคครับผ่านต่อไป รับหน้าหนูแดม
อย่ามาซบไหลดิวะ